วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
เป็นวาเลนไทน์แบบใดคะแบบหวานไหมหรือ
แบบใด
เป็นวาเลนไทน์แบบใด
ว่าแบบ
ก็เป็นวาเลนไทน์ที่ไปพักผ่อนต่างจังหวัดค่ะ
อืม
พอดีแบบบังเอิญได้ไปต่างจังหวัดพอดีก็เลยอยู่ยาว แล้วก็กลับมา
อืมแฮปปีแค่ไหนวาเลนไทน์
ใช่ค่ะ ก็ happy ดีค่ะ happy มีความสุขอยู่ทะเลมองฟ้ามองอากาศ
<laughs>
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบว่าวาเลนไทน์ที่เรา in love ไหมคะ
ก็เป็นวาเลนไทน์ที่ดีค่ะ โอ้ in love ขนาดนั้นเลยเหรอก็
อืม
ก็ ก็ถือว่าเป็นวาเลนไทน์ที่มีความสุขค่ะ
อืม
ใช่
กับกับคนที่อยู่ในข่าวนะใช่ไหมคะคุณกลัวไหมคะ
กับคนที่อยู่ในข่าว
รู้ไหมว่าตอนนี้แบบว่ามีข่าวว่าเรากำลังแบบว่าคบ ใครอยู่ ไฮโซ
ไฮโซท่านหนึ่ง
อา ถ้า ถ้ามีแบบพูดคุย มีทำความรู้จักอะไรกันแบบเนี้ย ณ ณ ตอนเนี้ยมุกก็มีคุยอยู่บ้างค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่า
เป็นเป็นคนเดียวกับที่ไปวาเลนไทน์เลยไหม
คนเดียวกับที่ไปวัน คือจริง ๆต้องบอกว่า
<laughs>
คือทริปนั้นน่ะค่ะ เราไม่ได้ไปกัน เราไปกันหลายคนมากมันไม่ใช่แบบเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบรู้จักกันอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็แบบ เออ เที่ยวพักผ่อน แล้วก็แบบไปทั้ง group เลย
อืม
ใช่ค่ะ มัน มันไม่ได้แบบ โอ้ ไปกัน สอง คน หรือว่าอะไรแบบนั้นใช่
อืม อย่างคน ตอนนี้คนเขาก็ไปหาภาพ อ๋อ อย่าง อย่างไฮโซท่านหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย มาปะติดปะต่อกับเรื่องราวแบบว่า เออ เป็นความสัมพันธ์อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย
คือจริง ๆ ก็รู้จักกันมาสักพักแล้วค่ะ ด้วยแบบกลุ่มเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราไปเที่ยวไหน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีเจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ ไม่แปลกที่แบบทุกคนจะ จะ จะเห็นภาพออกมา
จริง ๆ คนนี้คือสถานะคือ
ใช่ค่ะ สถานะ ต เป็น เป็นเพื่อนกันค่ะ ก็แบบ เออ คุยกัน รู้จักกันค่ะ
อืม
ใช่
<chuckles>
พูดชื่อเลยได้ไหม?
เออ
อะไรนะคะ?
สามารถพูดชื่อเลยได้ไหม แบบว่าพี่ที่เขียนข่าว อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนูก็ไม่รู้พี่ ๆ แล้วค่ะ
<laughs>
อา
เออ
กับคุณสิทธิอะ
อา
อ๋อ คุ คุณสิทธิ์ ใช่ ใช่ค่ะ เขาชื่อสิทธิ์ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็สนิทกันประมาณหนึ่งค่ะ
อืมเขาจีบเราไหมอะ หรือว่า
ถามว่ามีการคุยไหม มีการคุยกันค่ะ แบบก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็ค่อย ๆ ศึกษากันไปค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยากให้แบบต้องโฟกัสว่าแบบ เออ เราเป็นอะไรกัน หรือว่าสถานะตอนนี้มันเป็นยังไง
อืม
เพราะว่า เพราะว่ามันก็ เรา เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่
เรียกเรียกว่ากำลังทำความรู้จักกัน
อืม
ใช่ค่ะ ทำความรู้จักอย่างงั้นดี
จริง ๆ เราก็ไม่ได้ปิดใช่ไหม เพราะว่าแบบเวลาไปไหนมาไหน อะไรอย่างเงี้ย คนก็แคปภาพ
จริง ๆ ก็ ก็ไม่ได้ปิดนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราไปไหนก็ตาม เราไปแบบเป็นกลุ่มใหญ่อยู่แล้ว คือเราก็ไม่ได้ปิด แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเปิดอะไรมาก อย่างงั้น เราก็อยากแบบชิล ๆ เรื่อย ๆ ไม่อยากจะต้องแบบโฟกัสว่ามันจะต้องเป็นยังไงสักเท่าไรค่ะ
อืม
ใน ใน ณ ตอนนี้ เพราะว่าก็ยัง
เปิดตัวก็แฟนๆก็เข้าใจวิจารณ์หลายคนนี้เพราะว่าเขาก็ จะแบบ
กับเออ
ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ใจใจใจเย็นๆนะคะทุกคน
กับเศรษฐีหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ย
เรา เราก็ยังแบบเป็น เป็น เป็นเพื่อนกัน เราก็ทำความรู้จักกัน อย่าง อย่างที่บอก ก็ยังไม่อยากให้ทุกคนแบบโฟกัสไปไกลหรือมากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าความสัมพันธ์ก็กำลังดีค่ะ เป็น เป็นแบบ เป็นอะไรที่ดี
เขาน่ารักยังไงบ้าง
ก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีค่ะ เป็นคนที่แบบทำให้เราสบายใจ
อืม
กลัวพอเราแบบว่าออกมาพูดถึงอะไรเงี้ยจะยิ่งแบบทำให้แบบคนโฟกัสมากขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ คือมุกก็พูด พูด พูดบอกประมาณหนึ่ง เท่าที่มุกรู้สึกว่า อา มัน มันก็กำลังดี อะไรอย่างเงี้ย คือมุกก็ไม่อยากให้ พอทุกคนแบบได้ยินปุ๊บ อะ เอาไปคิดต่อนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็แบบ มันก็ มันก็จะเครียดกันเปล่า ๆ ตัวมุกก็ไม่ได้อยากจะรีบ ไม่ได้อยากจะอะไรกับ กับ ณ ตอนนี้มาก เราก็ยังมีงานที่แบบต้องโฟกัสด้วย เราก็เลยแบบอยาก อยากชิลมาก ๆ อยากแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไป ไปค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไปค่ะ
อืมจริงจริงๆเราศึกษากันมานานหรือยังพี่หมายถึงว่าคุยคุยกัน
ก็สักพักหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่ง ใช่
อืมแต่ก็ยังไม่เรียกว่าแฟน
ยัง ยังค่ะ เป็นเพื่อนสนิทนะคะ
<laughs> เมื่อไหร่นะหลายๆคนเลย
คือคือให้เป็นแบบว่าในแบบเวอร์ชันแบบคนพิเศษได้หรือยัง
เออ
แบบสนิทมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ ก็ถือว่า ถือว่าสนิทมากกว่าคนอื่นใช่ค่ะ
อืม
พี่ ๆ อย่ากดดันหนูได้ไหมคะ หนูเขิน
<laughs> เป็นเรื่องราวดีๆไงเป็นเรื่องราวดี
<chuckles> ใช่ ๆมันก็เป็นเรื่องราวดี ๆ ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบ เฮ้ย ต้อง ต้องโฟกัสว่ามัน มันจะเป็นยังไง อยากแบบค่อย ๆ เป็นค่อยไปมากกว่า
ๆอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มุกก็มีแบบ อ่า ผลงานหนังกับละครที่ก็ยังแบบโฟกัสแบบจริง ๆ จัง ๆ อยู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างล่าสุดก็คือพี่เข้มก็คือพูดชัดเจนเลยว่าแบบว่าเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยเออหลายคนก็จะบอกว่าเหมือนแบบว่าตามตามกันไป
อืมค่ะ
อืมตามๆกันไป
อะไรอย่างเงี้ยเออเรามองยังไงบ้าง
ตาม ๆ กันไป ก็อย่างที่บอกค่ะว่า คือเราก็โตมาด้วยกันเนาะ คือแบบเวลาเรามีอะไรนู่นนี่นั่น เราก็ปรึกษากันตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่า คือตอนนี้เราก็เป็นอิสระทั้งคู่ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเรามีโอกาสได้ร่วมงานกัน
อืม
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ฝากรอติดตาม
อืม
ถ้า ถ้ามีโอกาส
เขาได้มาจุดถามอะไรเราก่อนที่แบบว่าเขาจะตัดสินใจไปพี่
ใช่ค่ะ คือทั้งมุก ทั้งเข้ม ทั้งพี่หนิงอะค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่บางคนที่แบบเราสนิทด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเรามีการคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะว่า เออ แนวโน้มมันย มันจะเป็นยังไง แล้ว passion ของ ของเข้ม ทั้งของมุก
อืม
มันเป็นยังไง สุดท้ายทุกคนก็ให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้ แสดงความคิดเห็นให้ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจก็คือ คือเราเอง
ตกใจไหมพอเขามาประกาศแบบอุ๊ยอิสระเหมือนเราเลยเลย
คือ ณ วันที่เราพูดคุยกันน่ะ เราก็รู้ประมาณหนึ่งแล้วแหละ
อ่า
แต่ว่าในวันที่ชัวร์ที่เขาจะพูดอะ เราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราก็ไม่รู้ เราก็รู้พร้อมทุกคน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อ๋อ โอเค
อืมหลังจากนี้โอกาสงานคู่ก็จะเยอะขึ้นได้เลย
เข้าใจได้ ก็ผู้จัดคนไหนนะคะ
<laughs>
ว่างก็ เอ๊ย ไม่ใช่ว่าง มีผลงานนะคะแล้วหนูกับเข้มว่างค่ะ
สนใจ วาง
ก็คือจริงๆก็ยังรับ ยังรับคู่กันได้
รับ รับ รับคู่กันได้ค่ะ เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าหนูกับเข้มก็โตมาด้วยกัน คือเรา เราจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการถ่ายแบบ ถ่าย เอ็ม วี หรืออะไรก็ได้ที่มันอาจจะไม่ใช่ project ที่มันยาว project เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย เรา เราก็ยังอยู่คู่กัน อย่างไปวัดหรือไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังเจอหน้ากันตลอด
คือไม่ได้อยู่กันคนละเวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ๆ ๆ ค่ะ เราก็ยังอยู่ด้วยกัน
ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ เรา เราแค่แบบอาจจะเจอกันแล้วไม่ได้ลงรูป หรือว่าแบบอาจจะไม่ได้อัปเดต แต่ถามว่าชีวิตพวกเรายังคุยกันอยู่ตลอดไหมอะ พวกเราก็ยังคุยกันแล้วซัปพอร์ตกันเสมอในทุก ๆ เรื่องค่ะ
แฟนๆมุกเข้มก็แบบกังวลเพราะว่าบางบ้านก็แบบ
อืม
ยุติชั่วคราวเนาะ
อืม คือไม่ ไม่อยากให้ทุกคนต้องกังวลค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่มุกพูดไปแรก ๆ แล้วว่าแบบเข้มมุกคือไม่ ไม่มีทางหายไปไหนแน่นอน เพราะว่า
แม้เราจะไปมีหวานใจอะไรก็ไม่หายไปไหนแน่นอน
คืออย่างที่มุกบอกค่ะ มุกโฟกัสว่า คือมุกกับเข้มอะเราเป็น พาร์ตเนอร์ ที่ดีต่อกันมาก แล้วเราก็ เราซัปพอร์ตกันในทุก ๆ เรื่องให้ ให้มันไปในทิศทางที่ดี ฉะนั้นมุกก็แบบอยากให้แบบเป็นกำลังใจให้เรา สอง คนใน เวย์ ของผลงานที่ ที่เรามีคู่กันจริง ๆ ซัปพอร์ตกันจริง ๆ happy กับ กับตรงนี้ เพราะว่ายังไงในอนาคตตัวมุกก็อาจจะต้องมีเล่นกับคนอื่นบ้าง มีเจอ เจออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งใหม่ ๆ บ้าง ตัวเข้มก็เหมือนกัน ก็ต้องเจอคู่คนอื่น หรืออะไรก็ตาม ก็อยากให้ทุก ๆ คนซัปพอร์ตกันค่ะ เพราะว่าในอนาคตยังไงสักวันหนึ่งเรา สอง คนก็มีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ